สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่างเก่งบรบือนะครับ ลูกค้านะครับ ขับรถกลับบ้านเองเลยนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่ส่ง ลูกค้าอยากขับกลับนะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลมาก ประมาณ 5 กิโล 6 กิโลนี่แหละครับ ก็รถจะวิ่งช้าหน่อยนึงนะครับ วิ่งช้าหน่อยเพราะว่าวิน ที่ติดกับหัวนะครับ ที่ติดกับหัวรถไถนะครับ เป็นหน้า3นะครับ ก็เลยวิ่งช้านะครับ ถ้าวิ่งในหมู่บ้านก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ลูกค้าต้องการเพียงหัวตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ หัวตัดหญ้าอย่างเดียว ก็ถ้าใช้ตัดหญ้าแพงโกล่าตากแห้งเพื่อจะอัดนะครับ ก็ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ถ้ามีวัวไม่มากก็ตัดนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เก่านะครับ ฟังจากเสียงมันจะดังนะครับแจ๊ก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 นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะมีหูนะครับ หูช้างนะครับ ไว้ใส่ผานในอนาคตได้เลยนะครับ ก็คือทำเป็นตามแบบของผมนะครับ ก็คือมาตรฐาน 40 เซนนะครับ ก็คือถ้าสั่งเพิ่มผานไถก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็เดินทางใกล้จะถึงแล้วนะครับ ไชยนิคมฟาร์มนะครับ ไชยนิคมฟาร์มนะครับผม มาถึงแล้วนะครับ รับผสมจริงนะครับ ไชยนิคมฟาร์มนะครับ มีลูกวัวจำหน่ายนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ มาถึงแล้วนะครับ ที่ไชยนิคมฟาร์ม ก็จะมีวัวนะครับ ไอตัวแดงๆนี้ บิ๊กนะครับ ไอตัวนี้ก็รับผสมนะครับ รับผสมจริงนะครับ ก็แล้วก็มีลูกไอตัวขาวๆนู่นนะครับ ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ ขายนะครับ ไอตัวดำๆนั้นโคล่านะครับ ติดต่อสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไชยนิคมฟาร์มนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับครับขอบคุณครับ
สายเก่งครับสายเก่ง